สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพามาดู โรงเรือนเพาะชำไก่นะครับ โรงเรือนเพาะชำไก่ เข้ามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของขั้นตอนของการ ปรับปรุงยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ อันนี้ก็โรยปูนขาวนะครับโรยปูนขาวไว้ ฆ่าเชื้อไว้นะครับ แล้วก็จะลงดินนะฮะอันนี้ลงดินใหม่นะครับ อันนี้เป็นคอกเดิมนะครับที่ได้ปรับปรุง อันนี้ลงดินใหม่แล้วก็โรยปูนขาวฆ่าเชื้อไว้นะครับ ผมตั้งใจว่าจะลงเทเป็นเทปูนนะครับเทพื้น เป็นซีเมนต์นะครับเหมือนตรงทางเดินตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้แกลบนะครับมาลง เวลาเราจัดการทำความสะอาดในรอบปีนะผมน่าจะทำปีละครั้งปีละ2 ครั้งเดี๋ยวดูก่อนว่าความเหมาะสมจะอยู่ที่เท่าไหร่ เวลาทำความสะอาดเวลารื้อเอาปุ๋ยเอาฝุ่นเนี่ยมันก็จะได้รื้อเอาง่ายนะครับ แต่เดิมทีเป็นพื้นดินเนาะไก่ก็จะคุยจะเขี่ย ตรงปุ๋ยขี้ไก่ที่เราได้มาก็จะ มีดินมีอะไรด้วยนะครับทำให้มันหนักแล้วก็จำหน่ายไม่ได้นะฮะอันนี้เราจะ ใช้ผลผลิต เอามาจำหน่ายด้วยนะครับแต่ก่อนนี้ก็จะการทำความสะอาดก็จะปีละครั้ง มาดูรอบนี้จะได้ปีละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยังไม่ลงดินใหม่นะครับ ไม่ลงดินใหม่ สาเหตุที่จะต้องเอาเป็นปูนนี่ก็เพราะว่าอย่างนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ตรงใต้คาน พอไก่คุ้ยเขี่ยไปนานๆนะครับใต้คานก็จะทะลุ มีรูทะลุหนูก็จะเข้ามานะ แล้วทำรังอยู่ใต้นั้นเฉยเลยครับหนู ทั้งหนูทั้งแมลงเนี่ยนะครับ การจัดการก็ค่อนข้างที่จะยากทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นปูนแล้วก็ลงแกลบลงอาจจะมีทรายปนนิดๆนะฮะแล้วก็ลงแกลบ เพื่อให้การจัดการทำความสะอาดนั้นง่าย หลังจากลงปูนเสร็จผมจะเอายามาฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งนะครับเป็นยาฆ่าเชื้อ พวกไข้หวัดนงไข้หวัดนก อย่างนี้ด้วย นะเพื่อให้คอกเราปลอดเชื้อมากที่สุดนะครับ เลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะโรคลง ซุ้มใหญ่ขนาดไหนก็ลงนะฮะ นั้นเราต้องป้องกันให้ได้ให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ลงเทดินละอันนี้ใส่ดินแล้วก็โรยปูนขาว ปูนขาวนี่ทั้งดินเก่าดินใหม่ใส่ทุกรอบนะครับ เราจะปิดท้ายด้วยการฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ เป็นพ่นทั้งโรงเรือนนะครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง จะมีทั้งคอกที่เป็นคอกดินแล้วก็ คอกปูนนะก็ลองทำอันเดิมก็ยังลองทำอยู่นะครับ แล้วค่อยมาดูผลนะว่าจะเป็นยังไง ส่วนวัสดุนะครับวัสดุที่ผมใช้ล้อมตะข่ายเป็นเอ็นตัวเล็กนะฮะตัวเล็กตัวนี้ เห็นไหมฮะเอ็นตัวเล็ก สาเหตุที่เลือกเอ็นตัวเล็กนะครับ ก็มองว่าอันหนึ่งคือ ประหยัดงบแหละ นะครับ ประหยัดงบไม่แพงนะครับ งบไม่แพงส่วนเรื่องความทนทานนะครับก่อนหน้านี้ที่เป็นโรงเรือนตัวเดิมเนี่ย6 ปีนะครับ6 ปีผมมาจับดูนะครับยังมีความ ยังใหม่ยังไม่ขาดไม่เปราะนะครับ จะเทียบกันระหว่างในส่วนที่มันโดนแดดโดนฝนนะครับ ไอ้ตัวนั้นจะเปราะแล้วก็จะขาดง่ายอยู่ครับแต่ในส่วนที่มันอยู่ใต้ชายคาเนี่ยที่ไม่โดนแดดโดนฝน ก็ยังเหนียวๆเหมือนเดิมนะผมก็เลยมองว่าผมก็จะใช้เป็นตัวนี้แหละตัวเอ็นขาวเล็กเนี่ยนะ ส่วนประตูก็จะเป็นตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยโดนแดดเนี่ยตัวนี้แพงกว่านะครับตัวดำเนี่ย ตัวนี้โดนแดดโดนอะไรไปเนี่ยผุหมดเลยนะครับตัวนี้ เปราะแตกง่ายจับนิดเดียวนี่แตกเลยนะถ้าโดนแดด อันนี้เรามาลองดูมันอยู่ในโรงเรือนมันไม่โดนแดดไม่โดนฝนมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน ก่อนหน้านี้หลังคาจะไม่สูงขนาดนี้นะฮะนี่ผมเอาขึ้นอีกประมาณศอกหนึ่งฟุตหนึ่ง นะครับ ฟุตหนึ่งแล้วก็แต่เดิมทีมันจะเป็น2พักนะฮะ ตรงจั่วมันฝั่งสุดๆนั้นจะเป็น เทลงมาด้านข้างอีกทีหนึ่งทำให้โรงเรือนมันดูทึบๆนะฮะ อันนี้ผมจะเปิดปล่อยเลยครับให้ลมโกก ให้ลมผ่านให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับชายคาก็ยกสูงขึ้น แล้วก็ ผมเพิ่มอิฐนะฮะแต่เดิมทีเป็นอิฐ3ก้อนนะฮะวันนี้ผมเพิ่มเป็นอิฐ4ก้อนเพื่อไม่ให้ฝนสาด โดนรังไก่นะครับ แต่ถึงสาดก็คงจะปล่อยให้สาดได้บ้างนะฮะ เพื่อแลกกับอากาศที่มัน โล่งอากาศที่มันถ่ายเทนะครับก็แลกเอา อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะยังมีอุปกรณ์เป็นปงเป็นปุ๋ยเป็นอะไรที่ยังทำอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนั้นปกติจะตรงนี้นะตรงปลายนิ้วเนี่ยครับนี่ฮะขอบนี้ตรงนี้มันจะเป็นที่โล่งนะฮะ พวกไก่ปล่อยฝูงมันจะขึ้นมาแล้วก็มานอนข้างบนเนี้ยข้างบนนี่เสียหายหมดนะฮะ ก็จะมาขี้มาอะไรใส่ สกปรกหมักหมมนะฮะอันนี้ผมก็เลยปิดเลยทึบเลยสุดตรงนี้ก็จะไม่มีไก่ที่จะเข้ามาได้นะครับผม ก็จะมีเฉพาะไก่ที่ผสมอันนี้ตัวอย่าง อันนี้ทางทีมงานน่าจะทำเสร็จไปเบื้องต้นแล้วทยอยทำนะครับ ตรงนี้จ้างเฉพาะตรงแรงงานตรงข้างบนนะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวมาเทเองนะครับ อันไหนทำได้ก็อยากจะทำด้วยตัวเอง นะครับ อันนี้น่าจะลืมนะพอดี บอกไว้อยู่ว่าจะทำเป็นมีรูแล้วอาจจะมาเจาะทีหลังก็เป็นไปได้นะครับ ทำรูให้มันซึมลงด้านล่างด้วยนะครับเผื่อมีความชื้นความอะไรจะได้จัดการได้นะครับ โอเค จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอาแกลบมาลง ผสมทรายนิดๆนะครับเพื่อให้ดูดความชื้น ก็คิดว่าน่าจะเย็นดีอยู่นะน่าจะเป็นพื้นซีเมนต์ ที่อยู่ติดปูนติดพื้นดินนะครับคิดว่าน่าจะเย็นดี อันนี้เป็นประมาณนี้นะตัวอย่างคร่าวๆเบื้องต้นนะ อันนี้น่าจะเพิ่งทำไปเพิ่งเริ่มทำได้3คอกนะครับ ก็คิดว่าน่าจะหมดไม่เยอะนะครับงบประมาณในส่วนนี้คิดว่าคงหมดไม่เยอะ เพราะว่าไม่ได้ผสม อิฐหินปูนทรายอะไรเยอะนะครับไม่ได้รับน้ำหนักอะไรอยู่แล้วนะครับ จัดการเพื่อให้มันทำเพื่อให้มันจัดการง่ายนะครับ นี่นะครับ โอเคเนี่ย ครับคอกไก่คอกนี้เนี่ย กว้าง 1.4 32 1.5 โอเค 1.5 เมตรครึ่งคูณ2เมตรนะครับตรงนี้ เมตรครึ่งคูณ2เมตร พอดีนะครับผมว่าพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีเลย ฝั่งนี้ยังไม่เริ่มทำ ก็จะประมาณนี้นะฝั่งนี้ก็เป็นประตูปิด ตรงนี้ก็มีต้นไม้ มีต้นไผ่ ต้นอะไรไม่รู้อยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็เป็นต้นมะม่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโรงเรือนนะครับทั้งหมดมี20ล็อกนะครับโรงนี้ งบประมาณนะครับงบประมาณเท่าไหร่พอดีผม ทำเพิ่มจากของเดิมนะ ของเดิมที่เป็นเนี่ยผมเป็นโครงไม้พับเป็นโครง ไม้ยูคาลิปตัสเนี่ย ทำไว้ที่ผมรื้อออกนะครับ แล้วก็ซื้อเหล็กมาเพิ่มนะครับถ้าตีเป็นเหล็กไปแล้วเหล็กโรงนี้เนี่ยจะประมาณ 20,000 ครับ ตีไป 20,000 หลังคาอีกประมาณ 18,000 นะครับผม วัสดุเล็กๆน้อยๆอีกก็ รวมๆแล้วโรงนี้ก็น่าจะประมาณสัก 50,000 นะค่าวัสดุนะครับ ค่าวัสดุน่าจะ 50,000 ค่าช่างอีกก็ประมาณ 10,000 ค่าช่างคือจริงค่าช่างผมจ้างเหมาไปนะครับทั้งหมดอีก 15,000 ผมตีไปคร่าวๆ 10,000 นะครับ อันนี้เป็นงบประมาณอันนี้เป็นคอกไก่คอกหนึ่ง แล้วก็มีคอกด้านนู้นอีกคอกหนึ่งเป็นคอก ล็อกใหญ่ไว้ผสมแบบพ่อหนึ่งแม่ห้าอย่างเงี้ยนะครับผม กว้าง6 6ยาว12ลองผสมแบบคอกใหญ่ๆแบบหลายๆคอกดูนะแล้วก็คอกปล่อยธรรมชาติก็มี ผสมเป็นล็อกก็มีก็แล้วแต่นะครับ โรงนี้รวมทั้งหมด3โรงนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกโรงหนึ่งรวมทั้งหมด3โรง เป็นรีโนเวทจากของเดิมนะครับ ในยุคเหล็กแพงนะต้องบอกว่ายุคเหล็กแพงค่าครองชีพทุกอย่างสูงหมด3โรงนี้หมดไป120,000นะครับรวมค่าช่าง 120,000ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะฮะ ส่วนเรื่องสายพันธุ์นี่เดี๋ยวมาคุยกันวันหลังนะครับวันนี้ให้ดูโรงเรือนไปก่อน นะฮะนี่ ก็ดูแล้วอากาศก็ถ่ายเทค่อนข้างดีนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนก็ไม่ดูไม่ได้ร้อนอะไรนะครับ ไม่ร้อนอะไรฝั่งนี้รับแดดก็เลยจะเนี่ยทำเป็นพักลงมาแบบนี้ แต่อากาศก็ตีเข้าได้เพราะว่าฝั่งนี้สูงมากแล้วก็ฝั่งนู้นเปิดนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าผลตอบแทนจะเป็นยังไงนะครับ ด้านข้างก็พยายามจะปลูกต้นไม้ไว้อันนี้เป็นต้นไผ่นะ ต้นไผ่ กินตลอดปีนะครับ มีหน่อมีกอไผ่ปลูกกอไผ่ไว้บริเวณฟาร์มมี3 หรือ 4 กอ กินได้ตลอดปีนี่มันเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เป็นโรงเอาไว้เป็นที่พักคนเฝ้าไก่นะครับ เนี่ย ต้นตะกบ ดีมากนะครับต้นตะกบเนี่ย แป๊บเดียวโต ได้ใช้งาน บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวไปดูอีกโรงหนึ่งนะครับ อันนี้อีกโรงหนึ่งที่ว่านะครับ ไม่น่าจะถึง10น่าจะประมาณ4 คูณ 10 เมตรนะประมาณนี้4 คูณ 7 เมตรประมาณนี้ครับ นี่อีกโรงหนึ่งที่ว่านะครับ เป็นเปลี่ยนเป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะครับใช้หลังคาสันไทย โอเค นี่ก็จะผสมตั้งใจไว้ คำนวณไว้ พ่อหนึ่งแม่ห้านะครับพ่อหนึ่งแม่ห้า ผมพยายามเร่งผลิตเยอะๆนะ แต่ว่าไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดี ผลของการเร่งผลิตเยอะคือจำนวนไก่เยอะ เยอะเกินพื้นที่ที่มี ตอนนี้ผมจะปรับใหม่ผมจะไม่ผลิตเยอะผมจะผลิตพอประมาณ เน้นคุณภาพเน้นอัตราการรอดเยอะนะครับ ผลิตเยอะเป็นลูกไก่เยอะจริงนะแต่โตไม่เหลืออย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ สิ้นเปลืองทรัพยากร เนี่ย ความเป็นไก่ ปึ๊บเห็นไหม อยู่ตรงมุมนะมีแม่ไก่ตัวหนึ่ง นี่ ทำรังไว้ให้ก็ไม่มาอยู่นะก็มาไข่อยู่ดิน แม่นี้คู่เกิดค่าตัว140,000นะครับคู่เกิดกันชนะเงินแสนสองเที่ยว ตีก้อยตีเชิงนะครับชุดนี้ทำไว้ เป็นมาล่อนะครับมาล่อ แต่ผมจะไม่ล่อยาวนะครับล่อนิดๆพอขยับพอตัวรอดเป็นพอมีเหลี่ยมนะครับ ขึ้นฟักแล้วหนึ่งแม่ มีทั้งหมด4แม่อยู่ตอนนี้ ก็ดูดีขึ้นนะครับดูไก่ผ่อนคลาย ปกติคนมาในไก่จะกระโตกกระตากเลย อันนี้ก็ดูดีไม่ กระโตกกระตาก อันนี้ไข่ มีตัวมาเขี่ยเล่นนะ มีไข่แล้ว5ใบ1 2 3 4 5ยังไม่ขึ้นฟักนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ วันหลังก็มาพบกันใหม่นะครับผมมาอัปเดต ความเคลื่อนไหวให้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทุกท่านฝากติดตามด้วยครับโสฬสฟาร์ม อันนี้โดนพายุ เรียบร้อยเลย ไม่ตายนะเนี่ยเชื่อม เราปล่อยไว้เงี้ยไม่ก็ไม่ตายมันมีรากยังพื้นอยู่ก็ไม่ตาย แต่มันจะขวางทางคนทำงาน เดี๋ยวต้องไปจัดการมันนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับสวัสดีครับผม